ดวงชะตาของชาวราศีกุมในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุลักษ์ของชาวราศีกุมก็คือดาวพระราหูนะครับการที่ดาวราหูของคุณโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของราศีเมษถือว่าชีวิตของคุณนั้นจะมีจุดของการที่จะเริ่มตั้งหลักได้ตั้งตัวได้มีความสำเร็จอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับการสร้างหลักปักฐานความชัดเจนในชีวิตของคุณได้อยู่เช่นเดียวกันแต่เนื่องจากว่านะครับเจอกับแรงของพฤหัสที่เข้ามาเบียดเบียนกันอยู่มันก็อาจจะยังไม่เต็มที่มากนักเพราะดาวพฤหัสก็ถือว่าเป็นดาวประธานฝั่งเทพขนาดราหูเป็นมารโดยตรงนะครับฉะนั้นก็คือยังมีความกดดันกันอยู่มีเรื่องราวของความไม่ราบรื่นกันอยู่คุณเองก็อาจจะมีเรื่องความไม่สบายใจเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันจากแรงกดดันจากดาวพฤหัส ซึ่งถือว่านะครับแรงกดดันตรงนี้จะทำการที่จะต้องผ่านพ้นไปแล้วเรียบร้อยหลังจากวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมในเวลา หกนาฬิกายี่สิบสองนาทีดาวราหูของคุณซึ่งถือว่าเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีกุมจะทำการยกออกมาจากเรือนของเมษเข้าไปสู่ในเรือนของราศีมีนนะครับเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าดาวประจำตัวของคุณจะกลับเข้าไปอยู่ในเรือนของการเงินเกิดขึ้นนั่นเองส่งผลทำให้นะครับในเรื่องราวของชีวิตของคุณจะมีลักษณะของความรุ่มร้อนเกี่ยวกับการอยากจะสร้างสรรค์ความสำเร็จเกี่ยวกับการที่อยากจะหาเงินหาทองเกิดขึ้นได้ศักยภาพของการหาเงินของคุณนะครับชาวราศีกุมเองจะมีศักยภาพมากขึ้นกว่าเดิมเห็นลู่ทางเห็นโอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับช่องทางการหาทรัพย์เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนั่นเองเพราะถือว่าคุณจะมีความรุ่มร้อนเกี่ยวกับความสำเร็จเกิดขึ้นในสิ่งที่เรียกว่าคุณจะมีเป้าหมายในการที่อยากจะขยายการเงินเกิดขึ้นนั่นเองและเมื่อย้อนกลับมาดูในภพเรือนของราศีกุมนะครับก็จะปรากฏว่ามีดาวเสาร์ทับตัวอยู่แต่ดาวเสาร์ยังตำแหน่งที่ดีอยู่นะครับเพราะถือว่าติดตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์และก็อุดมเกณฑ์อยู่ฉะนั้นสำหรับชาวราศีกุมดาวเสาร์ก็ไม่ได้ส่งผลร้ายหรือเสียหายอะไรเกิดขึ้นมากมายนักอาจจะเป็นสถานการณ์ที่จะทำให้ชาวราศีกุมเองมีเรื่องความเครียดหรือความไม่ค่อยสบายใจเกี่ยวกับความรู้สึกต่างๆได้ง่ายกว่าเดิมแค่นั้นเองแต่โดยภาพรวมก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรใหญ่โตนะครับสำหรับชาวราศีกุมในเดือนนี้ถือว่าดีขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับกับในเรื่องราวของราหูที่หลุดพ้นจากดาวพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นข้อขัดแย้งกันโดยตรงนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของชาวราศีกุมกันบ้างนะครับสำหรับการงานของชาวราศีกุมก็คือดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวด้านการงานการที่ดาวอังคารของคุณนะครับโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของมรณะสำหรับในช่วงที่ผ่านมาทำให้ในเรื่องราวของการงานของคุณนั้นถือว่าเป็นจุดของการที่จะต้องเจอจับจุดสะดุดจุดติดขัดสิ่งที่ไม่ค่อยได้ดั่งใจเกี่ยวกับด้านสถานการณ์ด้านการงานเท่าไหร่ปัญหาต่างๆก็ค่อนข้างรุมเร้ามาเยอะนะครับให้คุณต้องแก้ไขปัญหาต่างๆในเรื่องราวของงานเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่องเพราะการงานโคจรไปอยู่ในภพที่เสียอย่างภพเรือนของมรณะนั่นเอง ซึ่งนะครับในวันที่สามตุลาคมในเวลาตีห้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีดาวอังคารของคุณซึ่งถือว่าเป็นดาวการงานจะทำการยกออกมาจากเรือนมรณะและก็ย้ายเข้าไปสู่ในภพเรือนของตุลซึ่งถือว่าเป็นภพสุภะ ภพสุภะตรงนี้นะครับส่งผลทำให้การงานของคุณมีความสำเร็จที่เกิดขึ้น มีเรื่องราวของการเติบโตขึ้นต่อยอดเกี่ยวกับการงาน งานของคุณจะมีชื่อเสียงขึ้นมากขึ้นกว่าเดิม ถึงแม้นะครับอิทธิพลของดาวอังคารณจุดตรงนี้จะได้ตำแหน่งเป็นเพียงแค่ปลาก็จริง แต่อย่างน้อยๆก็เจอกับดาวพฤหัสที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเพ่งเล็งกับดาวอังคารอยู่ เพราะฉะนั้นการที่ดาวอังคารซึ่งถือว่าเป็นการงานเจอพลังงานของดาวพฤหัสที่ส่องแสงถึงตรงนี้ ก็จะส่งผลลัพธ์ในเรื่องราวของความสำเร็จได้อยู่ เพราะดาวพฤหัสเองกับดาวอังคารนะครับถือว่าเป็นคู่สมพลกันอยู่ฉะนั้นการที่ส่องแสงถึงกันหรือเล็งกันแบบนี้ ก็จะเป็นอิทธิพลของการที่เรียกว่างานจะมีความสำเร็จการเกื้อกูลจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรืองานก็จะมีโอกาสที่จะเติบโตขึ้นจากการได้รับแรง support หรือแรงสนับสนุนเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน ถือว่านะครับในการงานของคุณในเดือนนี้นับว่าเป็นจุดที่ดี และก็มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จได้ดีเลยทีเดียว ใครคาดหวังเกี่ยวกับการเติบโตแล้วแล้วก็สำหรับในเดือนนี้ถือว่าลงตัวมาก ในการที่คุณจะผลักดันความสำเร็จเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน ส่งผลทำให้นะครับสำหรับในเดือนตุลาคมนี้ ด้านการงานของคุณถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว อยู่ในทิศทางที่เรียกว่าไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรค หรือปัญหาอะไรก็แล้วแต่ สุดท้ายคุณก็จะผ่านไปได้ และก็จะเติบโตขึ้น พัฒนาในเรื่องของการงานให้ดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของชาวราศีกุมกันบ้างนะครับสำหรับการเงินของชาวราศีกุมเองนะครับถือว่าดาวพฤหัสเป็นดาวตัวแทนของการเงินของคุณการที่ดาวพฤหัสนะครับกดดันจากดาวราหูก่อนหน้านี้ มาตลอดระยะเวลาหลายเดือนกันเลยทีเดียวตั้งแต่มีนาคมนะครับก็จะส่งผลทำให้ในเรื่องราวของการเงินของคุณ มีสถานการณ์รายจ่ายเยอะ เก็บเงินไม่อยู่ มีจุดรั่ว มีจุดไหล จุดออกไปเกี่ยวกับภาวะการเงินแทบจะหมดกันเลยทีเดียว เพราะว่าราหูมาค้นทรัพย์ของพฤหัสนั่นเองฉะนั้นการที่ดาวราหูนะครับทำการยกย้ายออกไปในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ในเวลา หกนาฬิกายี่สิบสองนาทีนับว่าเป็นจุดที่ดีมากในการที่จะช่วยให้ดาวการเงินของคุณแข็งแรงขึ้น มั่นคงขึ้น เข้มแข็งขึ้นอย่างมากกันเลยทีเดียว ส่งผลทำให้นะครับในเรื่องการเงินของชาวราศีกุมเอง จะกลับมามีเรื่องราวของการเก็บเงินอยู่อีกครั้งนึง จะกลับมาอยู่ในสถานการณ์ที่มั่นคงได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองก่อนหน้านี้มีรายจ่ายเยอะมากนะครับสำหรับชาวราศีกุมเพราะว่าอยู่ในจุดที่เรียกว่าราหูค้นทรัพย์อยู่ ซึ่งถือว่านะครับราหูออกไปแล้ว มันก็จะทำให้การเงินของคุณขับเคลื่อนไปได้ดีกว่าเดิม และก็ประสบความสำเร็จได้มากขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งถึงแม้ว่านะครับราหูจะเข้าไปสู่ในเรือนเงินของคุณก็จริง ซึ่งมันอาจจะเข้าตำราที่เรียกว่าราหูค้นทรัพย์ในการเงินนะครับ แต่สิ่งที่กระทบกันอย่างหนักก็คืออิทธิพลของดาวกระทบกับดาวนั่นแหละครับ ฉะนั้นการที่นะครับดาวมากระทบกับดาวแปดนะครับก็คือในเรื่องราวของพระราหู ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องราวของเงามืดเงาดำกระทบกับดาวพฤหัส ซึ่งถือว่าเป็นดาวการเงินของคุณอยู่แล้วนะครับ มันก็เป็นลักษณะที่เรียกว่าถูกดูดออกไป ถูกดึงออกไปนั่นเอง ฉะนั้นการที่เรียกว่าดาวย้ายออกไปแล้ว มันก็จะทำให้เรื่องราวของเอฟเฟกต์ที่เจอกับดาวราหูเข้ามาเบียดเบียน ก็จะเบาขึ้นกว่าเดิมลงไปเยอะนั่นเองครับ ซึ่งอิทธิพลของดาวราหูที่อยู่ในเรือนของการเงินกดุมภะตรงนี้นะครับกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ อาจจะเข้าเกณฑ์เกี่ยวกับการที่เรียกว่าราหูค้นทรัพย์ก็จริงแต่ว่ามันก็จะเป็นเรื่องราวของการที่เรียกว่าคุณหาเงินได้เก่งกว่าเดิมด้วยนะครับเพราะว่าต้องไม่ลืมว่าดาวราหูเองเนี่ยก็จะเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีกุมอยู่ฉะนั้นการที่ดาวประจำตัวของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนเงินเท่ากับว่าคุณเองก็จะมีความมุ่งมานะความตั้งใจตัวของคุณก็สามารถหาความรู้ความสามารถในการสร้างสรรค์เงินให้คูณทวีเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันถึงแม้รายจ่ายจะเยอะตามมาก็จริงครับแต่มันก็เป็นรายจ่ายแบบเกี่ยวกับการซื้อผลประโยชน์หรือซื้อความสุขให้กับตัวเองซะมากกว่าเป็นของฟุ่มเฟือยซะมากกว่านั่นเอง อย่างน้อยๆคุณก็มีเงินให้มาครับเงินเข้ามาเยอะเงินเข้ามามากอาจจะจ่ายเยอะแต่ก็เป็นการจ่ายที่เรียกว่าซื้อความสุขให้กับตัวเองได้อยู่นะครับก็ถือว่าก็ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนนั่นเองครับดีกว่าตอนที่ราหูประกบคู่กับดาวพฤหัสแน่นอนฉะนั้นก็ถือว่าเรื่องการเงินสำหรับชาวราศีกุมในเดือนตุลาคมนี้ดีขึ้นครับโดยเฉพาะหลังจากวันที่สิบเจ็ดตุลาคมทำให้สถานการณ์การเงินก่อนหน้านี้ที่แทบจะทำให้คุณเองมีจุดรั่วไหลของการเงินไปเยอะมากๆนะครับเก็บเงินไม่อยู่เลยทีเดียวก็จะดีขึ้นสถานการณ์การตึงเครียดเรื่องการเงินก็จะคลี่คลายขึ้นตามลำดับเกิดขึ้นนั่นเองซึ่งจุดที่ดีอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับด้านการเงินของคุณก็คือดาวพฤหัสที่อยู่ณตำแหน่งนี้ยังติดตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์และก็ติดตำแหน่งเป็นราชาโชคอีกด้วยฉะนั้นนะครับยังส่งผลในเรื่องราวของความโชคดีอยู่มีเรื่องราวของการที่เรียกว่าคุณสามารถประสบความสำเร็จได้ดีโดยเฉพาะแรงเบียดเบียนจากราหูออกไปแล้วนั่นเองทำให้ในเรื่องราวของพฤหัสก็จะแสดงผลอย่างเต็มที่การเงินที่เคยติดขัดอยู่ก็จะได้การเงินเยอะการเงินมากการเงินที่คล่องตัวกว่าเดิมเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของจุดที่ดีขึ้นเกี่ยวกับสถานการณ์ทางด้านการเงินของชาวราศีกุมที่จะส่งผลลัพธ์ที่บวกขึ้นอย่างชัดเจนนะครับตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดตุลาคมเป็นต้นไปเรื่องราวของการเงินจะแสดงในจุดที่เรียกว่าแข็งแรงมั่นคงและก็ไม่มีจุดเบียดเบียนเกิดขึ้นแล้วของดาวพฤหัสนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของชาวราศีกุมกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของชาวราศีกุมก็คือดาวอาทิตย์การที่ดาวอาทิตย์ของคุณนะครับโคจรไปอยู่ในเรือนของราศีกันตรงนี้เรียกได้ว่าราศีกันเป็นภพเรือนของมรณะของชาวราศีกุมฉะนั้นความรักของคุณก็อาจจะดูจืดจางนิดนึงนะครับอาจจะเป็นความรักที่ดูชืดๆมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับยิ่งอิทธิพลของดาวศุกร์ที่เพ่งเล็งกับดาวเสาร์ตรงนี้ก็ยิ่งเป็นจุดของการกดดันในเรื่องของความรักศุกร์เจ็ดแก่ลัคนานะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของพินทุบาทด้านความรักนั่นเองมันก็อาจจะส่งผลในเรื่องของความรักที่ดูรุ่มร้อนหรือดูมีเรื่องราวให้เราต้องอาจจะมีความบาดหมางเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นได้อยู่แต่ข้อดีก็มีอยู่นะครับเพราะว่าดาวศุกร์ณตำแหน่งนี้ก็ยังติดตำแหน่งอุดมเกณฑ์อยู่ก็ยังให้คุณแก่ชะตาอยู่มันอาจจะมีข้อเสียบ้างเกี่ยวกับการขัดแย้งบ้างแต่มันก็ยังสร้างสรรค์ความสุขอะไรบางอย่างให้กับชาวราศีกุมได้อยู่เช่นเดียวกันฉะนั้นคนที่โสดอยู่นะครับก็ต้องเฝ้ารอนิดนึงจังหวะที่ดีจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับคนโสดหลังจากวันที่สิบห้าเพราะหลังจากวันที่สิบห้านะครับดาวพุธจะทำการโยกย้ายหลุดจากเรือนมรณะไป ฉะนั้นคำว่าปุตตะคือพุทธ ปุตตะคือการเริ่มต้น การเริ่มต้นใหม่เท่ากับว่าคนโสดก็มีเกณฑ์การที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิม ประสบความสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง เพราะว่าดาวพุธเป็นเจ้าเรือนของปุตตะ ปุตตะแปลว่าการริเริ่มการเริ่มต้น โคจรไปอยู่ในภพสุภะ สุภะคือความสำเร็จ ฉะนั้นความสำเร็จก็อาจจะก่อตัวขึ้นมากับการเริ่มต้นใหม่คนโสดก็มีโอกาสที่คุณจะลุ้นได้เกี่ยวกับความรักของคุณ ที่คุณจะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจเข้ามา เป็นความรักที่ดูชื่นมื่น แต่อาจจะปนด้วยกับความทุกข์บางอย่างเช่นเดียวกัน เพราะสุขเจ็ดยังไงก็เกิดครับในเรื่องราวของความทุกข์อยู่ แต่เหมือนที่บอกแหละครับว่ายังติดตำแหน่งอุดมเกณฑ์ก็ยังให้คุณอยู่เช่นเดียวกันก็จะเป็นลักษณะที่เรียกว่ารับตั้งแต่ สิบห้า ตุลาคม ในเวลา สิบสองนาฬิกาสิบสามนาที เมื่อดาวพุธโยกย้ายเข้าไปสู่ในภพสุภะ เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับคนโสดก็จะลุ้นเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าเกิดก่อนวันที่ สิบห้า ก็อาจจะลุ้นยากนิดนึงนะครับสำหรับคนโสด ส่วนสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็เหมือนกันครับ ในช่วงชีวิตของคุณก็ถือว่ามีทั้งสุขและก็ทุกข์กันปนกันไป อาจจะมีเรื่องราวของการขัดแย้งเกี่ยวกับความรักได้อยู่เรื่อยๆ หรือมีเกณฑ์ห่างไกลกับคนรัก หรือบางคนก็อาจจะมีเรื่องราวของการเจ็บป่วยของคู่รักได้ด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเอาไว้นะครับ แต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังถือว่าดีอยู่ เพราะก็ยังมีดาวศุกร์เพ่งเล็ง ก็ยังมีความสุขอยู่เกิดขึ้นเกี่ยวกับความรักกับเขาได้อยู่นั่นเองก็ถือว่าในเรื่องของความรักสำหรับในเดือนนี้ของชาวราศีกุมในเดือนตุลาคม ยังเป็นความรักที่อยู่ในทิศทางที่ใช้ได้อยู่นะครับ โดยเฉพาะคนโสดก็มีลุ้นกับเขาได้เลยทีเดียว และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีกุมในเดือนตุลาคมนะครับ ก็ต้องบอกว่าในเดือนตุลาคมนี้ของคุณนั้น ถือว่าจุดที่เด่นที่สุดก็คือในเรื่องการเงินนั่นเอง เพราะเหมือนที่บอกไปแหละครับว่าดาวราหูที่เบียดเบียนคุณอยู่ มาค้นทรัพย์เกี่ยวกับการเงินอยู่ ได้หลุดพ้นออกไปแล้วนั่นเอง ส่งผลทำให้ดาวการเงินคือดาวพฤหัสส่องแสงเต็มที่ เพิ่มพลังเนี่ยเต็มที่ในการที่ไม่มีดาวเบียดเบียนแล้วทำให้ดาวการเงินของคุณแข็งแรงขึ้นมั่นคงขึ้น ก่อนหน้านี้ที่คุณมีรายจ่ายเยอะ รายจ่ายของคุณก็จะลดลงไป แล้วก็คุณจะสามารถสร้างหลักปักฐานสู่ความมั่นคงได้ด้วยเช่นเดียวกัน ยิ่งดาวประจำตัวอยู่ในเรือนการเงินแบบนี้นะครับ ก็จะยิ่งส่งผลในเรื่องราวของการที่จะใส่ไฟให้คุณชาวราศีกุม อยากจะมีลู่ทางในการหาทรัพย์ หรือหาเงินให้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำ ฉะนั้นถือว่าในเรื่องราวของการเงินโดดเด่นที่สุดเลยทีเดียวครับสำหรับในเดือนตุลาคมนี้นั่นเอง ส่วนในเรื่องการงานก็ยังมีจุดของการคลี่คลายได้ดีขึ้นกว่าเดิม อาจจะมีอุปสรรคบ้างก็ว่ากันไป ความรักก็ถือว่าคนโสดก็มีลุ้นกับเขาได้อยู่ จึงส่งผลเป็นการทำนายที่เรียกว่านะครับสำหรับในเดือนตุลาคมนี้ภาพรวมคือค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีกุมในเดือนตุลาแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่าง ส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับ ปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ